ชื่อธัญลักษณ์อุดมวิทยาโพไข่นะคะ ชื่อเล่นชื่อหมูทำธุรกิจเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะคะ ตอนนี้อายุ 51 แล้วค่ะ เป็นคนกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ แต่ตอนนี้ไปปักหลักอยู่ที่ปทุมธานี เปิดโรงงานอยู่ที่นั่น ก่อนที่จะมาได้ทานตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นไทรอยด์อยู่ก่อนแล้วแล้วพอดีเนื่องจากว่าช่วงมาปีเนี้ยต้นปีรู้สึกว่ามีอาการมึนๆอยู่บ่อยๆ แล้วก็มึนๆแบบเหมือนภาพจะตัดอ่ะ พอจะเป็นตรงนั้นอ่ะหัวใจก็จะเต้นแรงมากเลย เหมือนกับจะเป็นลมอ่ะ แล้วมันไม่ได้เป็นครั้งเดียวมันเป็นบ่อยๆ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว แล้วด้วยความที่บ้านอ่ะมีน้องเป็นเบาหวานแล้วก็มีเครื่องตรวจความดันก็เลยลองวัดดู ความดันก็สูงด้วย พอไปเจอคุณหมอก็เล่าให้คุณหมอฟังคุณหมอก็เลยบอกงั้นตรวจเลือด ตรวจไตรกลีเซอไรด์ LDL HDL ก็ตรวจมาเนี่ยเนื่องจากว่าไขมันในตับไม่เป็นอะไร แต่ว่าไตรกลีเซอไรด์อ่ะ300 กว่า แล้วก็ LDL เนี่ยก็ 150 กว่า ตัว HDL เนี่ยก็ต่ำเหลือแค่ 60 เอง คุณหมอเลยบอกว่าไตรกลีเซอไรด์นะน่ากลัวกว่า ต้องแก้ไขตัวไตรกลีเซอไรด์เนื่องจากว่าอันตรายนะ ต้องเอายาไปกินแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นภัยเงียบเขาว่าอย่างนี้ คุณหมอต้องงดแป้งงดน้ำตาลเลย ขอกลับมาแก้ตัวหน่อยแต่ไม่ขอทานยา ด้วยความที่เราก็ไปศึกษามาระดับนึงว่าอุ้ยไตรกลีเซอไรด์นี่มันถึงขั้นตายเลยนะ ทีนี้ด้วยความที่เรามาเจอ KO นะคะ มาเจอ KO ในสื่อด้วย ด้วยความที่เราอาจจะศึกษาตรงนี้มันก็เลยเด้งขึ้นมาบ่อย ก็เลยลองซื้อมาทาน พอได้ 2 เดือนก็ครบ 3 เดือนคุณหมอนัดตรวจ คุณหมอบอกว่าอุ้ยมันลดเหลือ 150 เกือบเท่าเกณฑ์ปกติ ซึ่งเราโดดไป 300 กว่า ซึ่งอันตราย คุณหมอยิ้มแล้วก็บอกว่าเอ้ยทำได้ยังไงอ่ะ ก็ถือว่าได้ผลพลอยได้ตรงนี้ค่ะ เต็ม 10 ให้ 10 เลยค่ะ ข้างกล่องก็จะเขียนว่าให้ทานวันละเม็ด แต่เรามีปัญหาสุขภาพเราก็เลยทานเช้า 1 เม็ดกับก่อนนอน 1 เม็ดเลย ใน 1 กล่องเนี่ยมีตั้ง 30 เม็ด คุ้มมากเลยนะคะ มี 30 เม็ดเนี่ยทานได้ตั้งเดือนนึง เรารู้สึกว่าเนี่ยอันนี้เราดูมาดีแล้ว เราถือว่าตอบโจทย์เราเลยล่ะค่ะตัวเนี้ย แล้วก็พอได้ทานแผงแรกนะคะ พอ1แผงแรกเนี่ยอาการที่มึน แล้วก็มีอาการเหมือนจะวูบวูบจะเวียนเวียนอะไรเนี่ย แล้วใจสั่นเนี่ย ก็หายไปเลยนะคะในภายในแผงแรกเลย อาการที่จุกจิกกวนใจอะไรที่ทำงานลำบากนะคะ KO นี่ตอบโจทย์เราเลยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ